ควรจะกำหนดว่านายกเป็นรัฐนายกได้ไม่เกินสองสมัยจบ จบแล้ว เป็นนายกได้ไม่เกินสองสมัยก็คือมึงจะเป็นกี่ปีก็ไม่รู้ล่ะแต่ไม่เกินสองสมัย สมัยหนึ่งไม่เกินสี่ปี ฉะนั้นมันก็ในตัวอยู่แล้วไม่เกินแปดแน่นอนแต่ถ้ามึงบริหารได้แค่ครึ่งปีแล้วมึงยุบสภาเนี่ยคือมึงหมดแล้วหนึ่งสมัยก็เหลือแค่สมัยเดียว ใช่ไหมถ้าเกิดแม่งบอกว่ากำหนดแปดปีไอสัตว์บริหารไปสองปี ยุบสภา แสดงว่านายอายุมึงเหลืออีกหกปีเหรอ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งนายกคนนี้ลงเลือกตั้งเนี่ยรู้อยู่ว่าอายุตัวเองจะเป็นนายกได้แค่สองปีมึงจะมาสมัครหาพ่อมึงอะ ในเมื่อความเป็นนายกมันต้องเป็นนายกสี่ปีอ่ะ ใช่ไหมมึงเป็นไปถึงครึ่งปีเอาแล้วยังไงต่อล่ะ ไปบริหารไปแล้วสองปีแต่ว่า ผิดกฎหมายแล้วนะถ้าอยู่ต่อนี่ผิดกฎหมายแล้วเพราะนายกห้ามเกินแปดปี เห็นไหมครับ คือมึงเขียนกฎหมายกันภาษาเหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสัตว์ เหมือนประกันไฟรถยนต์เนี่ยไอ้ประกันรถยนต์ใช่ไหม เขาบอกว่านะห้าม ประกันรถเนี่ยจะประกันให้มึงคือแสนโลหรือห้าปี ใช่ไหม ถ้ามึงบอกว่าไอ้กูใช้มาแล้วเนี่ยวิ่งปีเดียวกูล่อไปแสนโลแล้วกูยังเหลือประกันอีกสี่ปีอย่างงี้บริษัทรถก็เจ๊งเนี่ยชิบหาย ใช่ป่ะ เออ มึงก็ใช้มันปีละแสนโลแต่สรุปมึงต้องห้าแสนโลเหรอ รถที่ไหนมันจะทนไหวใช่ไหม หรือถ้าเกิดบอกเฮ้ย เอาให้ใช้แสนโลนะ มันก็คือระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วแต่ว่ามึงใช้ไปแล้วห้าปียังไม่ถึงแสนโลทีสัตว์หลายอย่างมันก็เริ่มเริ่มเสื่อมทรามตามเวลาใช่ไหมมึงใช้กูประกัน แสนโลถ้าเกิดมึงใช้ร้อยปีแต่มึงวิ่งปีละมึงวิ่งวิ่งปีละพันโลกูก็ตายดิชิบหายใช่ไหม เออ ก็เหมือนกันในการเป็นนายกเนี่ย ก็ง่ายๆว่าเฮ้ยเป็นนายกไม่เกินสองสมัยก็จบ ถ้ามึงบริหารดีมึงก็ได้บริหารเต็มครบเทอมคือสี่ปีถ้ามึงบริหารเหี้ย สองปีก็ล่วงอะไรเงี้ยก็ช่วยไม่ได้ก็คือมึงบริหารเหี้ยเนี่ยมึงไม่ควรจะได้บริหารแม้แต่วันเดียวซะด้วยซ้ำ เออ ดังนั้นต้องแก้ไปเลยว่าเฮ้ยรัฐธรรมนูญเนี่ยเอาชัดๆไปเลยว่าเป็นได้ นายกควรไม่เกินสองสมัย รัฐมนตรีก็เหมือนกัน ใช่ไหมบางคนมึงเวียนมาไม่รู้กี่กระทรวงแล้วไอ้ชิบหายตั้งแต่เล่นการเมืองมันเนี่ย กำหนดไปเลยว่าเฮ้ยพอมึงเป็นรัฐมนตรีไปแล้วเนี่ย นะมึงเป็นรัฐมนตรีไปแล้วสองสมัยเนี่ย สิ่งเดียวที่มึงจะเป็นได้ต่อนี้มึงต้องเป็นนายกเท่านั้นนะ มึงจะเป็นแต่รัฐมนตรีเดียวไม่ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนไปนะ แต่โอเคอย่าไปพึ่งไปถึงรัฐมนตรีเลยนะเอาแค่นายกก็พอแค่สองสมัยอย่างน้อยมันจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงคนเรานะอยู่บริหารประเทศแปดปีนี่โหมันโคตรนานแล้วนะ ผู้บริหารบริษัทเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยนะอยู่สองสามปีกูก็เหนื่อยเบื่อแล้วนะ อยู่ห้าปีก็เบื่อแล้วนะ มันไม่ไหวแล้ว ต้องปล่อยให้คนอื่นก็โตมั่งไอ้สัตว์ไม่ใช่แม่ง ใช่ไหมก็ต้องเปลี่ยนคนอื่นเขามาขึ้นมามั่ง นี่มึงจะเล่นโอ้โหนี่จะกะลากยาตีเนียนยี่สิบปีพ่อมึงไง นะ แล้วที่มันถ้าบริหารประเทศดีๆนะเออกูจะไม่ว่าแล้วนี่ก็บริหารก็ห่วยแตก แก้ปัญหาเหี้ยอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง แล้วยังทำตัวเป็นซูเปอร์สตาร์อีกนะโคตรทุเรศเลย โอ้ยขยะแขยง ถามกันเนี่ยว่าเจตนามาตรานี้ออกมาเพื่ออะไร จบ การกำหนด มาตรานี้ขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหาอะไรจบแล้ว เพื่อแก้ปัญหาการผูกขาดอำนาจ เออ ยังยังมาศรีธนญชัยยังมาหน้าด้านกูยังไม่เคยเกิดมาไม่เคยคิดจะมีใครหน้าด้านในขนาดนี้นะ ถ้าเป็นผมจะพูดเลยเฮ้ยผมเป็นนายกได้แค่สองสมัย สูงสุดคือแปดปี ไม่ต้องให้คนอื่นมานั่งเถียงแทนหรอกครับคนเขาทะเลาะกันเพราะอะไรนายกยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองจะอยู่ได้กี่ปีเนี่ยมึงก็รู้อยู่แก่ใจมึงก็บอกไปเลยผมคิดว่าผมก็หมดอายุเนี่ย ก็สิงหาปีหน้านี่แหละครบละ ส่วนที่เหลือก็รักษาการก็ว่าไป นะครับเราก็รีบมีการให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุด เพื่อให้มันถูกต้องตามกติกา ใช่ไหม เออ เพราะช่วงระหว่างเกิดสุญญากาศแน่นอนก็ให้คนเดิมก็รักษาการไปก่อนแต่ต้องรีบเลือกตั้งให้เร็วสุดภายในกี่วันก็ว่าไป สี่สิบห้าวันห้าสิบวัน ก็จบแล้วทุกอย่างมันง่ายมากเลยแต่พวกมึงทำให้มันยุ่งยากกันไปเอง เออ ถ้าผมไม่ได้ชวนผมบอกตรงนะ ผมเลิกเล่นการเมืองไปแล้ว คุณนี่เป็นแบบอย่างความกระสันนะ คุณอายุเท่าไหร่แล้ว เออ นะ คุณอายุเท่าไหร่แล้วคุณได้ทำอะไรประเทศชาตินี้บ้าง วันนี้คุณกำลังสร้างความน่าขยะแขยงให้กับการเมืองไทย จากความกระสัน คุณยังไม่รู้จักพอคุณเป็นนายกไปแล้วสองสมัยนะ คุณควรจะทำตัวเป็นแบบอย่าง แต่ไม่ใช่ยังเสพติดอยู่ในอำนาจ คนที่เคยเป็นนายกแล้วยังกลับมายอมกลับลดตัวมาเป็นรัฐมนตรีนี่กูว่ามันไม่ไหว นะ วันนี้คุณควรจะเปิดโอกาสให้พรรคประชาธิปัตย์นะ ได้เจริญเติบโต ตามครรลองคองธรรมเลิกทำตัวนะวันนี้พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่น่าสงสารมากนะ เพราะมีมีพวกขาใหญ่ นะครับที่ครอบครองพรรคอยู่นะวันนี้เด็กรุ่นใหม่ๆน่าเสียดายนะกลุ่มนิวเดมเนี่ยนะ ที่เป็นการรวมตัวของคนรุ่นใหม่ๆที่จะเข้าไปบริหารนะ แต่คุณก็เอาใครครับเอาไอ้พวกแก่ๆเนี่ยนะ นะ เอานักการเมืองแก่ๆเนี่ยนะ ไปครอบงำพรรคอยู่เนี่ย ถามที่ประชาธิปัตย์มีผลงานส้นตีนอะไรบ้างเนี่ย เฮียครับใน YouTube ไม่แจ้งเลยคุณได้กดติดตามหรือเปล่าคุณได้กดกระดิ่งหรือเปล่าคุณได้กดสับตะไคร้หรือเปล่า นะ ผมมีเพื่อนนายชวนเนี่ยนะ ตอนเป็นนายกเนี่ยตอนขายหนี้ปลสเนี่ย หนี้เน่าปลสเนี่ยมันแค่ชื่อหนี้เน่าแต่มันไม่ใช่ของเน่า นะครับ นะ หนี้ปลสที่นายชวนขายไปถูกๆในสมัยรัฐบาลนายชวนนี่นะ อันนี้คือความเจ็บปวดของคนไทยมากจะบอกให้ ผู้คนก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีการยุบสภา เลือกตั้งกันใหม่ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ถืออำนาจเนี่ย จะยอมจะอยากให้มีการเลือกตั้งหรือเปล่า นะครับเพราะถ้าเลือกตั้งตอนนี้นะครับ พวกเราก็คงรู้ดีว่า พลังประชารัฐไม่น่าจะเป็นแกน ไม่น่าจะเป็นแกนหลัก ในการจัดตั้งรัฐบาล น่าจะเป็นก้าวไกล หรือเพื่อไทย ปัญหาเพื่อไทยตอนนี้คือ ยังไม่รู้เลยว่าใครจะมาเป็นแม่ทัพ เปิดตัวมานี่จะยี้หรือจะเย้ <laughs> ใช่ไหมครับนะ นะครับ นะไม่รู้ว่าเปิดตัวมาจะว้าว นะครับ หรือจะเหวอนะ นะครับ อ่าแต่วันนี้นะครับถ้าพูดถึงกระแส นะพรรคที่ค่อนข้างมาแรง เราก็ต้องยอมรับว่านาทีนี้ก้าวไกล โดยเฉพาะกระแสในกรุงเทพ และหัวเมืองใหญ่ ผมเชื่อว่า ก้าวไกลวันนี้ ค่อนข้างน่ากลัว นะครับ ขณะที่พลังประชารัฐเองตกต่ำจากผลการทำโพลของนิด้าโพลใช่ไหม เมื่อไม่นานนี้พวกเราหลายคนก็คงจะเห็นว่า คะแนนของบิ๊กตู่ ก็ยังสูงอยู่นะครับ แต่ก็ตกลงมาเยอะ ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าคะแนนนิยมก็ยังอยู่สูง แต่ว่าคะแนนก็ตกลงมาเยอะ เนี่ยที่พรรคก้าวไกลเนี่ยกระแสช่วงหลังนี้มามาแรงมาก มาจนกระทั่ง เผลอๆเท่ากับคุณสุดารัตน์แล้วใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่ามีคนอีกมากมายเลยที่ ยังไม่ตัดสินใจ นะครับถือว่าเยอะมาก เยอะที่สุดสัดส่วนที่เยอะสุดคือประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ยังไม่ไม่ตัดสินใจที่จะเลือกนะ ดังนั้น กระแสความนิยมในพรรคเนี่ยนะครับ ก็ ยังมีคนอีกมากมายที่เป็นตัวแปรเนี่ย คนเหล่านี้ถ้าเทให้ใครเนี่ยก็คือจบ นะครับเพราะมีคนถึง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมที่ วันนี้นะครับนะ จากการสำรวจนะครับ อันดับหนึ่งนับร้อยละ สามสิบจุดแปดสอง ระบุว่ายังไม่ สนับสนุนพรรคการเมืองใดเลย อันดับสองร้อยละ ยี่สิบจุดห้า ระบุว่าพรรคเพื่อไทย อันดับสามร้อยละ สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ ระบุว่าพรรคก้าวไกลนะครับ อันดับสี่ร้อยละ เก้าจุดห้า ระบุว่าพรรคพลังประชารัฐนะครับ อันดับห้า เจ็ดจุดเจ็ดแปด พรรคประชาธิปัตย์อันดับหก นะครับ บอกว่า สี่จุดแปดหก ตอบว่าไม่สนใจ ไม่ตอบไม่สนใจนะครับ นะในการสอบถามความคิดเห็นนี้ครับนะ คำถามก็คือว่า ไม่ ไม่สนับสนุนพรรคการเมืองใดเลยนะครับ แล้วก็ มีถามว่าไม่สนใจไม่ตอบไม่ตอบคำถามนะ ดังนั้นวันนี้นะครับ คนที่บอกว่า ยังไม่เลือกพรรคใครการใดเลยเนี่ยถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมีคนบอกว่าไม่ตอบไม่สนใจนี่ สี่จุดแปดหก เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่การไปทำโพลนี่ครับนะ บอกว่า ไม่สนใจ นะครับ แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะมีคะแนน เจ็ดจุดเจ็ดแปด เนี่ยเหนือกว่า เหนือกว่า คนที่ไม่สนใจเพียงแค่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่เจ็ดคะแนน สองจุดหกแปด ครับ พรรคเสรีรวมไทย นะครับ อันดับที่แปด หนึ่งจุดเก้าสาม ระบุว่าพรรคไทยสร้างไทย นะครับอันดับที่เก้านะครับ พรรคกล้า หนึ่งจุดสามเก้า อันดับที่สิบ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ บอกว่าพรรคภูมิใจไทยนะ นี่นะ นั่นก็ ฉะนั้นคะแนนนิยมวันนี้นะครับ พรรคก้าวไกลขึ้นมาอันดับสอง ถ้าเอาเฉพาะตัดเอาคนที่ยังไม่ตัดสินใจออกนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพรรคเพื่อไทย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าก้าวไกล เก้า เก้าจุดห้า บอกว่าพลังประชารัฐใช่ไหม ถ้าเกิดมีการเลือกตั้งตอนนี้นะ แน่นอนเลยเพื่อไทยกับก้าวไกล มาแง่แง่ ถ้าเลือกตั้งวันนี้ นะครับ ใช่ไหม แต่ขณะที่พลังประชารัฐ นะครับ ได้ มาอันดับสามเนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อคะแนนเป็นแบบนี้นะครับ ประชาธิปัตย์เอง รวมกับก้าวไกลเนี่ย ก็อยู่ประมาณสัก สิบ สิบเจ็ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังประชารัฐรวมประชาธิปัตย์นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับชนะก้าวไกลเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ใช้สองพรรครวมกันนะ แต่ก็ยังไม่ถึงพรรคเพื่อไทย ดังนั้นถ้าเกิดวัดจากคะแนนนิยมตอนนี้นะครับ ก็ยังถือว่า ขนาดสองพรรครวมกันนะครับ ยังสู้ไม่ได้สามพรรครวมกันก็ยังสู้เพื่อไทยไม่ได้กับก้าวไกลนะก้าวไกลกับเพื่อไทยรวมกันนะ เอาประชาธิปัตย์รวมพลังประชารัฐรวมภูมิใจไทยนะครับ ก็ยังสู้ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดคะแนนผลโพลแบบนี้นะครับ เออ ผมว่า อาจจะไม่มีการเลือกตั้ง ใช่ไหม อาจจะไม่มีการเลือกตั้งนะ ฝั่งถืออำนาจนะครับ อาจจะไม่มีอาจจะไม่ยอมมีการเลือกตั้งกันแล้ว แต่ถ้าโดย โดยสถานการณ์ณเวลานี้นะครับ มันจวนเจียนแล้วนะ บิ๊กตู่นี่ล่อแร่นะครับ จวนไปเจียนไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ สถานการณ์ของรัฐบาลไม่สู้ดี โดยเฉพาะตัวนายกบิ๊กตู่ ไม่รู้จะหลายคนก็คาดการณ์ไม่น่าจะพ้นปีใหม่ นะครับ ทีนี้ ข้อมูลพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่ตามวิชาการค่อนข้างจะแม่นนะ การทำโพลนี่นะครับ ค่อนข้างจะแม่น ค่อนข้างจะเชื่อเชื่อถือได้นะครับ ถ้าเป็นการทำอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ คนที่เป็นเจ้าพ่อโพลเลยนะครับ รู้ว่าใคร ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องทำโพลก่อนนะ คือคุณทักษิณนะ คุณทักษิณนี่นะครับก่อนจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะไม่ได้ใช้ความรู้สึกนะครับ จะใช้การสำรวจจะทำโพลก่อนนะ เออ อันนี้ผมผม ผมเล่าให้ฟังนะ เราจะได้เข้าใจว่าวันนี้ ถ้าเกิด โพลตัวนี้นะครับเป็นการทำอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการไม่ได้มีการ ไม่ได้มีการไบแอสนะไม่ได้มีการแบบ วางยาเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงๆนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผลโพลตัวนี้นะครับถ้ามีคนบอกผมไม่ได้ว่านิด้าโพลเนี่ยจะเป็นโพลที่ค่อนข้างเอาใจรัฐบาลเนี่ย แล้วผลโพลจะออกเป็นแบบนี้นี่ แสดงว่า พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยตอนนี้สู้สู้ฝ่ายค้านไม่ได้ ในสำหรับการเลือกตั้งครั้งที่ถึงนี้ ฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ถืออำนาจเนี่ย คุณจะยอมให้มีการเลือกตั้งไหม ใช่ไหมครับ คนที่จะถืออำนาจจะยอมให้มีการเลือกตั้งหรือเปล่า วันนี้คุณถืออำนาจอยู่นะคุณรู้เลือกตั้งคุณแพ้เนี่ยโพลออกมาแบบนี้นี่ขนาดเอาพรรคทั้งหมดรวมกันเนี่ยนะยังไงก็สู้แค่สองพรรคไม่ได้เนี่ย นะครับเอาพรรคที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะ ก็ยังสู้ ก้าวไกลรวมกับเพื่อไทยไม่ได้เลย แล้วคุณคิดว่าเขาจะยอมให้มีการเลือกตั้งหรือเปล่า ถ้าไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งเนี่ย จะต้องทำยังไง หนึ่ง ลาก พยายามถูลู่ถูกัง นะครับ นะ ทำไงก็ได้ ให้รัฐบาลไปให้รอด ใช่ไหมครับ หรือ ไม่ให้มีการเลือกตั้ง เออ อันนี้ผมผมแค่เอามาคุยให้คิดนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปประเด็นที่ว่า นายก